สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ Toyota นะครับที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เองนะครับน้ำมันเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันเกียร์ แกลลอนเดียวกันเลยนะครับกับศูนย์บริการที่เขาเปลี่ยนให้เรานะครับถ้าหากว่าเราเข้าศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการเขาก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตัวนี้แหละครับให้นะครับแกลลอนนี้เป็นแกลลอนเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับที่ศูนย์บริการเปลี่ยนให้นะครับตัวแกลลอนเนี่ยมันมีขนาดสี่ลิตรนะครับอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ Toyota แท้นะครับที่มาจากศูนย์บริการเลยนะครับเวลาจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับแนะนำให้เปลี่ยนของแท้ Toyota ดีกว่านะครับถ้าหากผิดเบอร์เมื่อไหร่นะครับ เกียร์เราอาจจะพังหรือว่าอายุการใช้งานของเกียร์เนี่ยสั้นลงได้เพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยสำคัญหากเราเปลี่ยนไม่ถูกเบอร์นะครับตัวเกียร์นะครับอาจจะทำงานไม่ smooth เหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเกียร์อาจจะพังได้นะครับเพราะว่าตัวเกียร์เนี่ยมันเป็นตัวส่งกำลังจากเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับก็ให้เราเปลี่ยนให้มันถูกเบอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันตรงกับเบอร์ที่เขาต้องการให้ใช้นะครับซึ่งผมมีแนะนำนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับนี่นะ ตัวนี้จะเป็นแกลลอนน้ำมันเกียร์ที่มาจากศูนย์บริการนะครับเวลาเปลี่ยนก็ ซื้อไปหนึ่งแกลลอนนี่แหละครับนี่นะครับหนึ่งแกลลอนนี่แหละนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้เป็นของเกียร์ออโต้นะครับหนึ่งแกลลอนมีสี่ลิตรนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการน้ำมันเกียร์ Toyota นะครับเหมือนศูนย์บริการเลยต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแกลลอนนี้สีนี้แล้วก็เป็นเบอร์นี้นะครับนี่นะดูหน้าตาแกลลอนไว้นะครับเบอร์ของน้ำมันเกียร์ดูให้ดีนะครับเวลาจะเปลี่ยนนะเพราะว่า น้ำมันเกียร์เนี่ยมันมีหลายเบอร์มากเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาของแท้ก็คือต้องเป็นแกลลอนแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ